ไปอัปเดตกันดีกว่าค่ะ เกี่ยวกับสถานการณ์น้ำท่วม ฝนตกหนักต่อเนื่องจริงๆค่ะคุณผู้ชม และไม่ได้ตกหนักแค่เฉพาะวันนี้เท่านั้น สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ตกมาอยู่เรื่อยๆ
ฮะ
และพอมาวันนี้ตกหนักๆปุ๊บดินที่มันชุ่มน้ำอยู่แล้วตั้งแต่เมื่อช่วงสุดสัปดาห์
ครับ
เกิดปัญหาเลยค่ะ หลายพื้นที่เกิดดินถล่มดินสไลด์มานะคะอืม
ครับโดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือนะ
อืม
เชียงรายนี่ก็ฝนตกหนักต่อเนื่อง แล้วก็เกิดอุทกภัยซ้ำอีกแล้ว
ค่ะเดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพกันนะคะว่าในส่วนของจังหวัดเชียงรายที่เราเพิ่งจะเห็นภาพกันไปสัปดาห์ก่อนว่ามันเป็นเรื่องของโคลน
ครับ
เรื่องของดินที่เราจะต้องไปตักกันแต่ตอนนี้กลายเป็นว่าพอฝนตกลงมาหนักๆหลายพื้นที่ก็เกิดน้ำท่วมหลายๆชุมชนโดยเฉพาะในเขตเทศบาลเมืองนะคะก็เป็นปัญหาเหมือนกันแต่ว่าก่อนที่จะไปดูที่เชียงรายมันก็มีหลากหลายที่เหมือนกันที่น่าสนใจเพราะว่าเป็นที่ใหม่ที่เพิ่งจะเกิดขึ้นช่วงสุดสัปดาห์นี้แล้วก็มาหนักๆกันก็วันนี้ก็คือเชียงใหม่นั่นเองพูดถึงเชียงใหม่ปุ๊บหลายๆคนนึกถึงว่านี่คือเมืองหนึ่งที่เป็นเมืองหลักเป็นเมืองเศรษฐกิจและปัญหาที่เกิดขึ้นในหลายชุมชนเลยค่ะในเขตเทศบาลซึ่งชุมชนแต่ละชุมชนที่อยู่ในเขตเทศบาลแม้ว่าการท่วมมันจะไม่เหมือนเชียงรายเห็นภาพนะคะ
ฮะ ฮะ
มันจะแตกต่างกันมันจะเป็นลักษณะการท่วมที่มันไม่ใช่เป็นน้ำป่าไหลหลากค่ะ
น้ำฝน ครับ
แต่การเร่งระบายนี่สิคะทำกันไม่ทันเลยเพราะว่ามันตกหนักจริงๆบางพื้นที่ระดับน้ำท่วมสูงถึง สามสิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตรอย่างพื้นที่ที่หนักๆหน่อยก็อย่างชุมชนกาดก้อมชุนชุนชุมชนศรีปิงเมืองชุมชนนันทารามอันนี้ยังคงหนักอยู่นะคะจุดในจุดที่หนักเหล่านี้ถามว่าทำไมมันถึงหนักมันก็เกิดขึ้นก็เพราะว่าระดับน้ำที่อยู่ในลำคลองโดยเฉพาะจากคลองแม่ข่าเนี่ยค่ะมันเพิ่มสูงขึ้นจากกรณีฝนตกหนักแล้วมันก็ไปบวกกับน้ำที่รับมาจากดอยสุเทพทำให้การระบายน้ำลงในที่ลุ่มมันทำได้ช้านักท่องเที่ยวหลายคนนะคะที่ไปท่องเที่ยวกันอยู่ที่เมืองเชียงใหม่เวลาไปเที่ยวก็จะไปเช่ารถจักรยานยนต์ขี่กัน
ครับ ลุยน้ำเข้าเครื่องดับไปจำนวนมาก
โอ้